ครับผมเดี๋ยวมามา test ตู้พ่นกันนะครับ อันนี้ตู้พ่นสี powder coat นะครับ หรือว่าตู้พ่นสีฝุ่นนะครับ ก็ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นกรองนะครับ เดี๋ยวพามาดูระบบกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกรอง แล้วก็ข้างล่างข้างล่างกรองก็จะเป็นพัดลมดูดครับ แล้วก็เป็นเป็นกล่องสุญญากาศครับ สร้างแรงดูดด้วยพัดลมดูดดูดออกข้างหลังสองตัวครับ แล้วก็ พัดลมสามตัวนี้ก็เป็นตัวนำพาครับ บอกทิศทางลมครับ เหมือนกับว่าสร้างทิศทางลมให้มันให้มันเป่าลงข้างล่างครับ อ่า เดี๋ยวมาลอง test กันดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูฝุ่นนะครับ ฝุ่นมันก็ มันจะตกลงข้างล่างหมดเลยนะครับ แล้วก็โดนดูดหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า อ่าฝุ่นที่เหลือก็จะโดนดูดลงล่างหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่าลองลอง อ่า อ่าเวลาพ่นก็พ่นแบบนี้นะครับ อันนี้ปืนเลดไลน์นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ไฟครบปลั๊กไฟมีให้เรียบร้อยครับ เอาไปเสียบปลั๊กอันเดียวครับ